ยืมยืมเข้ามาใช่ไหม
One.
ตกตกกระไดพลอยเนรแล้วโยมพี่
เร็ว เร็ว hurry up ฮะ โอ้โห ช้ามากเลยอะ Very สิบห้า ครับเอาไปถ่ายรูป โอเค ท่านพร้อมไหมเจ้าคะ จิตอยู่ไหนเจ้าคะ จิต จิตท่านอยู่ไหน จิตอยู่ที่บาตร ปิด close the lid. Very good. Then straight straight จะดูว่าถูกไหมนะเจ้าคะ โอเค ยืนแถวตรง ยืนแถวตรงเบี้ยวไปเบี้ยวมานี่ straight line beautiful straight line make a straight line ดูคนข้างหน้า ศีรษะต้องตรงกับคนข้างหน้า นี่ยังเย้เบี้ยวเล็กน้อย เป็นทหารนะแย่เลยลูก โอเค open the lid เวลาถ้าโยมใส่บาตรแล้วท่านต้องพูดว่าอะไรเจ้าคะ อ่า โอเคค่ะ ท่านไม่ต้องก้มศีรษะเจ้าค่ะ นะ จิตท่านอยู่ตรงนี้ เอาสายตาท่านนิ่งมากเลย
มองมองลงไปในบาตรเวลาเขาใส่บาตรมองลงไป
มองตรงมองตรงในบาตรยังไม่ปิดนะเจ้าค่ะ มองลง
แต่ว่าไม่ต้องไม่ได้ก้มนะ
ไม่ต้องก้ม
ว่าสายตาเราอยู่ในบาตร
ค่ะ สาธุเจ้าค่ะสาธ
สายตาเราอยู่ในุบาตร
สายตาอยู่ในบาตรนะคะ สายตาลงต่ำไม่ต้องมองอาหารจานอื่น Don't look at other dishes.
ก้มเล็กน้อยได้อย่าก้มเยอะ
Okay, your mind.
ขอดูพี่เขียวได้ไหม
อย่าก้มเยอะก้มเล็กน้อย
โอเค เนี่ยเห็นไหมจิตนี่เขาเรียกว่าผีขี้โลภ ขออันนู้นได้ไหมครับ ขออันนี้ได้ไหมครับ ตาอยู่ เจอยัง เจอยัง เจอผีขี้โลภยัง You see the devil? Greedy devil? Yeah, this is it.
Very
Very yeah, greedy. You're not greedy. Great.
การที่เราอุ้มบาตรขออาหาร
เขาไม่เลยครับ
ถือบาตรยังไงเจ้าคะ
เราก็คือขอทานประเภทหนึ่งนะ
ถือบาตรยังไงเจ้าคะ Do your mind นะ look
เราไม่สามารถขอได้ว่าเราเอาอันนี้ไม่เอาอันนี้
watch watch the devil
ใครจะใส่มาเราก็วางไว้
in your mind.
อู้เรื่องนี้ชอบพอดี
อ่า นั่นแหละ the devil in your mind โอ้ย สาธุเจ้าค่ะ
ตอนนี้เราเรามาฝึกละกิเลส
สาธุ สาธุ สาธุ
พระพุทธเจ้าเป็นเจ้าชาย
Your eyes in the bowl. Don't look here.
เป็นราชกุมารเป็นว่าที่กษัตริย์
Right, very good.
ท่านยังทำเป็นแบบอย่างให้เรา
เจริญพรครับโยมคุณครู
โอ้ยสาธุเจ้าค่ะ สาธ
เราก็แค่ลูกคนธรรมดา
ุสาธุเจริญในธรรมนะเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
นะ
สาธุเจ้าค่ะ
เรามาฝึกนับว่า
ตาค่ะอยู่ไหนเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
ประเสริฐมาก พระอาจารย์ขออนุโมทนาด้วย
ค่ะ สาธุเจ้าค่ะอะไรลูก
จะมีเด็กกี่คนในประเทศนี้
ค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
ทำได้เหมือนส้มโอ
ยะ ผมไม่กล้าท่องอ่ะ
เอาเลยลูก
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสังกปะเอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพ
ช้าลูก
ปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโคระสัตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทะสีลิสสนิจจังพุทธาปจายโนปัจจตาโรธัมมังวัฑฒันติอายุโนสุขังพลัง
สาธุกราบเจ้าค่ะกราบเจ้าค่ะนะคะ
ขอเพิ่มได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
เดี๋ยวท่องให้อีกรอบ
นะคะเดี๋ยวท่องอีกรอบหนึ่งเจ้าครับ ท่านค่ะโอเค เอาใหม่ลูกเอ่อ put the lid on put the lid on okay now open the lid. Your mind is in the lid. I want to practice that you can do it. No, I didn't say that your head should be in the lid lid
ใครกระเป๋า
No, you use your heart to see. You train. Use your mind to see. Put, how do you hold the lid? Show, see? Show how do you hold the lid? How you hold the bowl? How do you hold the bowl? Very good. Very good. That is how you hold the bowl. How do you hold the bowl? Okay. How do you hold the bowl? Nicely. Very good. That's how you hold the bowl. And you? Okay. How you hold the bowl? Stand there. Stand there. โอเค สาธุ สาธุ ท่านแบบนิ่งมาก ไม่พูดไม่จาเลย สาธุ เจ้าค่ะ กราบสาธุ โอเค โอ้ ทำยังไงเจ้าคะ ต้องทำยังไงเจ้าคะ ตก โอเค เจ้าค่ะ ตอนนี้โยมนิมนต์เพราะเมื่อเช้าเละมากเจ้าค่ะ โยมนิมนต์ท่านรูปแรก พอท่านตั้งแถวปั๊บ when zero is up there, number one just go right there. ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ท่านยืนก่อนแล้วเดี๋ยวท่านมาตรงหลัง นะคะ
ผมขออยู่หลังได้ไหมครับ
ค่ะ
ไม่อยากขายหน้าคน
No, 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 you stand where you are, alright?
ไม่อยากขายหน้า
นะคะ ใครเบอร์ใครเบอร์หนึ่ง No, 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 no เบอร์หนึ่งในไลน์เนี่ยลูกใครครับ โอเค number one, where is number one? จำได้เปล่าตัวเองเบอร์อะไร โอเค two two number two โอเค three four five six ยกมือลูก เมื่อกี้ที่ยืนนะคะ พรุ่งนี้เช้าเวลาที่โยมแม่โยมพ่อมาถวายอาหาร ตั้งบาตรเมื่อเห็นหลวงพี่วรายืนปั๊บ เบอร์หนึ่งมาต่อทันที โอเค เบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ต้องพูด เข้าใจไหมลูก alright เมื่อเบอร์หนึ่งตั้งแถวเสร็จหมดแล้ว หลวงพี่วราจะเดินไปอยู่หลังสุด เบอร์หนึ่งอยู่ไหน You will lead.
Can you do it? Yes, very good. You can. เพราะฉะนั้นให้หลวงปู่ได้เห็นว่าแถวงดงาม Alright? Very good. What's your question? Not now, not now. We'll break later, okay? You have the chance to break now. Alright? Very good. พรุ่งนี้โชว์คุณพ่อคุณแม่ให้สวยงามเวลาตั้งแถวอย่างไรนะคะ เล็กไปโต แล้วท่านจะปิดท้าย แต่ตอนเริ่มต้น ท่านวราจะยืนก่อน แล้วเบอร์หนึ่งมาทันที Where is number one? Number one, very good. Number two, good. Three, good. Four, where is number four? Five, hello, five, six, seven, eight, nine, ten. Number ten not here. Ten, eleven, twelve, twelve มีคนเดียว thirteen จำจำเบอร์ให้ดีนะลูกอย่าสับสน fourteen โอเคนะเพราะฉะนั้นเดินให้สวยงาม เป็นต่อแถวที่ไป ที่เรา practice ตอนนี้เวลาใส่บาตรทำไมนะลูก โอเคสิบก็เนี่ยมัวแต่ท่องภาษาจีนแล้วก็เลยสับสนเลยใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมนี่เห่าอืมมัวจะนี่เห่าอยู่เนี่ยค่ะ แล้วของท่านนะเบอร์อะไรอ่ะ ครับผมท่านน่ะสิบสามทำไมท่านไม่นั่งตรงนั้นนะคะ จัดใหม่ขอเบอร์ศูนย์ได้ไหมคะ ไม่ต้องถือบาตรนะลูก
เอ่อ
ยังสับสนอยู่เลย
เอ่อ ถ้าถ้าถ้าจะจัดจัดเนี่ยก็ต้องคุยกับคนที่เขาจัดกลุ่มแถว
no no ค่ะไม่ อันนี้เฉพาะเดินบาตรเพราะสวยงามเล็กไปโต
เอ่อ
ก็เดินออกไป
คืออย่างนี้โยมพี่ไอ้แถวตอนนั่งเนี่ยมันต้องไปตามตัวหนังสือของเขา
ฮะ อ๋อ
แต่ว่าเวลาที่จะออกไปอาตมาสามารถจัดแถวจัดแถวได้ตั้งแต่ก่อนออกประตู
ใช่แค่นั้นนะคะ
ขอให้เด็กๆจำได้ว่าเขาเลขอะไรแค่นั้น
ค่ะ Listen, listen, everybody listen. This is the line that we go for uh, food offering. Alright? Only for food offering. ท่านวราจะนำทุกเช้า ท่านเป็น number zero นะคะแล้วท่านก็ตามเลยเบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าตามนี้ไป เข้าใจยังลูก อย่าพลาดนะพรุ่งนี้ โอเค นะคะ ท่านเป็น zero โอเค เอาละค่ะทีนี้ท่านจะอะไรต่อเจ้าค่ะ
ก็โอเคแล้วโยมพี่